เส้นหมี่อบแห้งไวไวตอกย้ำการเป็นผู้นำตลาดเส้นหมี่อบแห้งที่หนึ่งในใจคู่ครัวไทยทุกบ้านจากรุ่นสู่รุ่น เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์สูงด้วยคุณประโยชน์ใยอาหารสูงถึง แปด เท่า จากสูตรปกติช่วยเพิ่มกากใยเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้ สร้างทางเลือกใหม่เอาใจคนชอบเมนูเส้นและรักสุขภาพ โดยนายยศสรัล แต้มคงคา ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการตลาดบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเส้นหมี่อบแห้งไวไวเปิดเผยว่าแบรนด์เส้นหมี่อบแห้งไวไวเป็นสินค้าที่อยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนานที่ทุกบ้านต้องมีติดครัวไว้ โดยสิ่งที่ไวไวยึดถือมาโดยตลอด คือความยึดมั่นในคุณภาพของสินค้า ด้วยวัตถุดิบจากข้าวเจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสานกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดและทันสมัยทำให้ได้เส้นหมี่อบแห้งที่มีคุณสมบัติเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ต่างจากคู่แข่งในท้องตลาด และทำให้เป็นที่ครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นด้วย
ครับก็ด้วยความที่เราเป็นเส้นหมี่อบแห้งยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะเราก็มีการพัฒนาต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะฮะก็คือตัวเส้นหมี่อบแห้งไฟเบอร์สูงตัวนี้นะฮะก็เป็นเป็นตัวที่ทางบริษัทพัฒนาร่วมกับสถาบัน วิจัยและนวัตกรรมอาหารของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะก็คือเป็นพัฒนามากว่าสองปีเพื่อ พัฒนาสินค้านวัตกรรมใหม่เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคสำหรับ กลุ่มคนที่ concern เรื่องสุขภาพหลักๆเลยก็คือมีไฟเบอร์นะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เพราะมันจะทำให้การย่อยสลายของแป้งเนี่ยช้าลง ก็เราต้องการขยายพอร์ตของกลุ่ม segment ที่พรีเมียมขึ้นจากข้าวกล้องแล้วก็เป็นเส้นหมี่ไฟเบอร์เนี่ยเป็นตัวที่สองแล้วก็จะมีตัวตัวต่อไปก็คาดหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคซึ่งจะพิสูจน์จากตัวแรกก็คิดว่าน่าจะได้รับการยอมรับที่ดีครับ สำหรับตัวไฟเบอร์หลักๆจะใช้สื่อออนไลน์ฮะไม่ว่าจะเป็น Influ Facebook YouTube แล้วก็ ไอ จี อะไรพวกนี้ครับเป็นการสร้างการรับรู้แล้วก็ TikTok แล้วก็อาจจะเน้นช่องทางการขายใหม่ๆพวกออนไลน์ฮะซึ่งเป็นช่องทางที่ เติบโตสูงขึ้นทั้ง โดยรวมและของเราด้วยสำหรับเส้นหมี่ไฟเบอร์ครับก็อยากฝากสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพ มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายฮะอยากให้ทดลอง สินค้าของเราเป็นทางเลือกดูครับ